ผู้ชายกับผู้หญิงด้วย
เราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้นะทิศทางจะไปทางไหนเพราะด้วยของผลโหวตเนี่ยแหละคุณอาทิตย์ซึ่งอาจจะมีการพลิกล็อก
อ่า อ่า ครับ ก็ต้องติดตามกันนะเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่า
ค่ะ
ไม่มีใครคาดการณ์ได้นะจะเกิดอะไรขึ้นว่ากันแบบนี้
ถูกต้องคือไม่มีใครทราบว่าสุดท้ายแล้วใครโหวตได้ใครได้โหวตใครไม่ได้โหวตบ้างนะคะแล้วผู้โหวตจะเลือกเรื่องอะไรนะคะพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกานะคะช่วงที่ผ่านมาเราได้ยินศัพท์เศรษฐกิจอยู่คำหนึ่งนะคะก็คือ
ครับผม อืม ครับ ฮะ
fiscal cliff นะคะอยากให้คุณอาทิตย์ช่วยอธิบายให้ฟังคร่าวๆนิดนึงเอาให้ที่แบบเราสามารถเข้าใจได้เนาะ
ครับผม โอ้โห ฮะเอาเท่าที่ผมเข้าใจแล้วกันนะเพราะว่าส่วนหนึ่ง
ค่ะ
fiscal cliff เนี่ยมันเกิดจากการที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเกิดวันหนึ่งเนี่ยเกิดจะขึ้นภาษีสำหรับเก็บขึ้นภาษีมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็จะตัดพวกงบประมาณส่วนอื่นๆของที่สนับสนุนทางภาคที่อัดฉีดลงไปในทางภาคประชาชนในตลาดนะครับก็จะส่งผลให้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะก็ทำให้เหมือนว่า ผู้คนเนี่ยจะมีเงินในการใช้จ่ายน้อยลงแน่นอนแล้วมันกระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอนแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างการแก้ไขนะฮะซึ่งก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้เหมือนกันนะคุณมณินาถ
ค่ะ ก็คือกระทบต่อโลกแน่นอนนะคะแต่วันนี้ค่ะเราไม่ได้เป็นรายการเศรษฐกิจสโมสรนะฉะนั้นเราจะไม่อธิบายอะไรให้ยุ่งยากหรือเข้าใจอะไรได้ยากเข้าไปอีกนะคะแต่สิ่งนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจเพราะว่าเขามีการสร้างหนังที่จะพยายามอธิบายเรื่องราวของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในวิกฤตต่างๆที่เกิดในประเทศมาหลายครั้งแล้วมีหลายเรื่องเลยคุณอาทิตย์
ใช่ฮะ ยุ่งยากนะ อ่า ครับผม โอ้ยคือจริงๆ ถ้าเรานับกันตั้งแต่ที่เป็นเรื่องที่ดังที่สุดนะฮะอย่าง Wall Street นะครับ Wall Street เนี่ยมันก็ออกฉายหลังช่วงเขาเรียกว่าเหตุการณ์
ค่ะ
Black Monday นะฮะในปี 1987 นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของตลาดหุ้น Wall Street ตลาดอเมริกานะฮะว่าคนในตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยเขาคิดแบบไหน เขามีวิธีการดำเนินการธุรกิจแบบไหนนะฮะแล้วก็ที่น่าสนใจคือมันมีตัวโกงของเรื่องเนี่ยมันบอกว่าความโลภเนี่ยฮะคุณวินาศคือสิ่งที่ดี
อืม ค่ะ
แล้วก็มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนของ วิกฤตเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นพอดีอ่ะ
คือเชื่อว่าต้องโลภอะ
ใช่
อย่างนั้นเลยนะคะก็เลยให้เห็นเลยว่าทำไมจะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดวิกฤตหรือหายนะของเศรษฐกิจแล้วหนังเรื่องอื่นๆล่ะคะคุณอาทิตย์
ใช่เชื่อว่าต้องโลภถึงจะดี โอ้เรื่องอย่างอื่นจริงก็มีหลายเรื่องที่เราเคยได้ดูกันนะฮะอย่างหนังเรื่องเนี่ยมันก็สร้างหลายเรื่องอย่างตั้งแต่ Up in the Air ก็จะเป็นเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
Margin Call ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงยุคแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจนะฮะก็คือผมว่าหนังหมวดสารคดีเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่า
อ่าฮะ ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยพอเราพูดกันก็จะเห็นว่ามันวุ่นวายมันซับซ้อนมากมีตัวเลขมากมายแต่ว่ามันถูกอธิบายได้ในหนังเศรษฐกิจ
อย่าง Inside Job หนัง สารคดีเรื่องนี้นะคะ
Inside Job ใช่ครับซึ่งก็ พูดเลยว่าวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ซับไพรม์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเริ่มขึ้นจากจุดเล็กๆแบบไหนนะฮะแล้วก็นำพาเราไปสู่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง
ค่ะ
ซึ่งอธิบายว่าอยู่ๆนะฮะทำไมวันหนึ่งอยู่ๆเราถึงเกิดหนี้ขึ้นมามากมายภายในไม่กี่วันภายในไม่กี่ปีอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องซับไพรม์นะคะคำว่า capitalism หรือว่า
อ่า
ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมก็เคยถูกสร้าง
ใช่ฮะเพราะว่าผู้กำกับที่สร้างเรื่องนี้ก็คือไมเคิลมัวร์นะฮะซึ่งเขาก็ทำหนังวิพากษ์วิจารณ์เศรษฐกิจวิพากษ์วิจารณ์การเมืองแล้วก็แวดวงเศรษฐกิจอเมริกามาหลายครั้งนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาใช้
นะคะเรื่องนี้น่าสนใจด้วย
สารคดีเนี่ยในการเล่าว่าทุนนิยมมันมีข้อดีข้อเสียยังไง มันก่อให้เกิดอะไรขึ้นมา มันเป็นปัญหาอุปสรรคยังไง
ค่ะ
แล้วก็มันชื่อมันตลกมากเพราะ Capitalist a Love Story ฮะแต่ว่าจริง
เป็น love story ยังไงนะคะ
แต่จริงๆแล้วคนอาจจะไม่ได้รักทุนนิยมไปทุกคนก็ได้แบบนั้นนะครับ
ค่ะ เพราะว่ามีการสัมภาษณ์ด้วยนักบวชก็บอกว่าลัทธิทุนนิยมเนี่ยเป็นสิ่งที่ต่อต้านพระเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าไม่ปกป้องคนจนแล้วก็ส่งเสริมความโลภหนูก็มีคำคมๆแบบนี้มากระตุกใจเรานี่เหมือนกัน
อืม อืม โอ้ ย ครับผม อืม
แล้วถ้าหนังไทยล่ะคุณอาทิตย์อุ้ยหนังฮอลลีวูดเขามีเยอะเลยเนาะแล้วก็หลายเรื่องประสบความสำเร็จได้ออสการ์ได้ทั้งรางวัลได้ทั้งเงินทองแล้วบ้านเรา
โอ้ย ฮะ ครับ จริง ๆ บ้านเราผมว่าต้องถือว่าน้อยนะฮะแต่ผมจะลองจัดไว้นิดนึงแล้วกันเพราะอย่าง
เดี๋ยวนี้บ้านเราก็มีวิกฤตเศรษฐกิจใช่ไหม
เออ ใช่ก็คืออย่างวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤต IMF อะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะวิกฤตต้มยำกุ้งเราก็มีหนังต้มยำกุ้ง
เออ
ไม่เกี่ยว
ก็คงจะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะไม่ได้เกี่ยวกัน
โอเคผมจะลอง grouping อย่างนี้แล้วกันเพราะจริงๆมันอาจจะไม่เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงแต่ว่าแน่นอนว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกสอดแทรกไว้นะฮะอย่างปักษาวายุ
ค่ะ
นะครับปักษาวายุเป็นดูเป็นหนังสัตว์ประหลาดใช่ไหม
นั่นสิคะดูเป็นไซไฟแอคชั่น
ชื่อหนังภาษาอังกฤษ
thriller
ชื่อคารูด้าครุฑอะไรแบบนี้แต่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยตัวสัตว์ประหลาดในเรื่องเนี่ยคือนกวายุภักษ์นะฮะคุณพนิษฐ์นาถ
โอ้จากกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเหรอคุณ
นะฮะเป็นสัญลักษณ์กระทรวงการคลังด้วยพูดถึงแล้วออกมาช่วง IMF ด้วยนะฮะแล้วก็มันจะมี
ค่ะ
wording มีคำพูดที่เหมือนบอกว่าให้คนไทยเนี่ยช่วยกันฝ่าวิกฤตแบบนี้ไป ซึ่งจริงๆก็ผู้สร้างหนังก็อาจจะรู้สึกว่าการไปพูดเรื่องเศรษฐกิจตรงๆเนี่ยคนอาจจะรับไม่ได้ อาจจะไม่เข้าใจ อาจจะไม่ดูก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นแนวทางแบบนี้ไป
จากหนัง sci-fi thriller นะคะก็จะมีหนังที่เป็นหนังวัยรุ่น
โอ
ชื่อ้วัยรุ่นพันล้านเลยนะคะ
ย นะฮะ น่าสนใจเพราะว่าคุณพนิษฐ์คิดว่าจะมีหนังสักกี่เรื่องที่บอกคนดูว่าคุณจะอยากจะเอาของเข้าไปขายในร้านสะดวกซื้อ chain store ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอ่ะ
คือสอนเลยแหละสอนวิธีการทำการค้านะคะ
ทำยังไง นะฮะแล้วก็วิธีคิดของคนที่จะเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาคิดกันแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งน้อยมากนะและประสบความสำเร็จได้อย่างดีด้วยซึ่งอาจจะเป็นการตอบว่ามันไม่ใช่ทางตันทีเดียวที่คนไทยจะสามารถดูหนังแบบนี้และเข้าใจเศรษฐกิจได้นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะอยากให้ไปฟังเสียงผู้สร้างภาพยนตร์นะคะแล้วก็นักวิจารณ์ภาพยนตร์นะคะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะคะจะมาพูดเรื่องนี้ค่ะว่าเอ๊ะหนังเศรษฐกิจเนี่ยนะคะถ้าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยจะให้ผู้ชมเนี่ยได้รู้จักเรื่องเศรษฐกิจอย่างไรบ้างค่ะ
การดูหนังแบบนี้มันเปิดมุมมองใหม่ๆของเราอะคือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราดูหนังรักเราดูหนังชีวิตมันก็อาจจะเป็นเรื่องดราม่าที่เราเคยประสบการณ์ประสบผ่านมาแล้วเพราะคนเราทุกคนจะมีมุมรักมุมดราม่าที่แบบ เหมือนเดิมอะความรักมันมีอยู่ไม่กี่แบบเนี้ยเพียงแต่ว่า เวลาเข้าไปดูหนังเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ใหม่ๆแค่นั้นเองแต่ว่าการไปดูหนังที่มันพูดถึงเรื่องธุรกิจหรือว่าตัวละครที่ ฝ่าฟันทางด้านธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นเรื่องราวหรือเนื้อหาอะไรใหม่ๆ
สำหรับผมนะหนังกลุ่มนี้จะทำให้เรา เห็น วงจรบางอย่าง หรือว่าเห็นว่า ในวงจรเศรษฐกิจเนี่ยใครเป็นคนที่มีอำนาจควบคุมความเป็นไปว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะล่มหรือเปล่า พอสุดท้ายพอคุณรู้แล้วว่า มัน มันเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคุณจะแบบ รู้สึกกลัวมากว่าแบบโอ้โหจากเรื่องแค่นี้แล้วมันพาเราไปสู่จุดนี้จุดนี้ไปได้ไกลมากๆ
แม้หนังจะไม่สามารถอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจตัวเลขอย่างดิฉันเนี่ยเข้าใจตัวเลขได้มากขึ้นแต่อย่างน้อยดิฉันก็เข้าใจระบบกลไกอะไรทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะคุณอาทิตย์จากความบันเทิงนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะไปดูที่แวดวงวรรณกรรมกันบ้างนะคะว่ากระแสของวรรณกรรมจากปี
นะฮะ
55 สู่ปี 56 มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะติดตามกันต่อในศิลป์สโมสรค่ะ
Remember this day, boys. Remember this day. Yeah, hello?
I need you guys to come back up here.
Wait a second.
Just trust me, okay? I need you guys back here now.
Wait a minute, what am I looking at?
This figure here.
Whoa, is that?
It gets ugly in a hurry.
Is that figure right?
Looks pretty right to me. Paper around the world relying on that equation.
Well, we were wrong.
No, you mean you were wrong. 5% the capitalization of this entire company.
There isn't anything in here. I'm not going to be a gentleman's club hire dancer.
We're here to get the money back for the American people.
We'll reveal what happens when Wall Street tanks.
Stock markets crash.
Bankruptcy.
Foreclosures.
A global meltdown.
And the government bails.
By spending just a few million dollars to buy Congress, Wall Street was given billions.
The motion is adopted.
We're told it worked.
Our map has proven deadly accurate. Our economic predictions, oh, we had it so right. In 2006, we said, get out of debt right now. Check your mortgage carefully. We issued a whole series of warnings. Gold prices, Pakistan, Afghanistan, the stock market. It's not that Bernie Madoff was a pyramid scheme. The whole economy is a pyramid scheme. Of course I've been called a conspiracy theorist, but I don't deal in conspiracy theory. I deal in conspiracy fact. The civilization will happen when oil prices spike and nobody can afford to buy that oil, and everything will just shut down.
Share prices continued to tumble.
Lehman Brothers was forced to declare itself bankrupt.
The largest single point drop.
兄弟已经进入了破产清算程。
Goldman Sachs, Lehman Brothers, they knew what was happening.
What do you think about selling securities which your own people think are crap?